ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พบเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็วันจันทร์แล้วเนาะ วันที่ 29 แล้วนะคะ ขอฝากช่องน้องมีโชคด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้องมีโชคด้วยนะคะ วันนี้จะนำตัวเลขเด็ดๆ ของสามสำนักดังนะคะ ของเจ๊ฟองเบียร์ ของเจ๊นุก และอาจารย์ไม้เอกนะคะ ซึ่งอาจารย์ไม้เอกก็เข้าเต็มๆ นะคะ สามตัวนะคะ แล้วก็ของปู่ 578 ของปู่ 45 นะคะ ดูให้จบนะคะ ชุดนี้นะคะ ชุดพิเศษมากเลยนะคะ คัดมาจากช่องใหญ่นะคะ เผื่อท่านไหนที่ไม่ได้ดูจากช่องใหญ่นะคะ จะได้ไปหาลอตเตอรี่ได้นะคะ จะได้แคปหน้าจอไว้ตัวเลขไหน สำนักไหน ตัวเลขตรงกันนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาค่ะ ไปดูตัวเลขกันเลยนะคะ ค่ะ นี่นะคะ ตัวเลขของเจ๊ฟองเบียร์นะคะ ตัวเลขของเจ๊ฟองเบียร์งวดที่แล้วเข้าที่ 83 นะคะ งวดนี้วิ่ง 6 นะคะ มีสามชุดนะคะ สามชุดเช่นเคยนะคะ ต่องวดนะคะ 62 68 65 แล้วก็เม็ดเดียว 64 สามตัว 564 นะคะ ตัวเลขที่เจ๊ชอบและดังนะคะ เพิ่มมาก็คือ 85 ค่ะ นี่นะคะของเจ๊ฟองเบียร์นะคะ สำหรับท่านไหนที่ยังไม่ได้เห็นตัวเลขของเจ๊ฟองเบียร์นะคะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ อาจารย์ไม้เอกนะคะ เข้าหลายงวดติดเลยนะคะ งวดที่แล้วสามตัวแตกนะคะ งวดนี้ให้มาแล้วนะคะ เมื่อ 2 วันที่ผ่านมานะคะ เด่น 8 กับ 5 เม็ดเดียว 852 สองตัวมีสามชุด มี 15 85 52 สำหรับงบน้อยนะคะ เรางบน้อยเราเลือกเอาแบบนี้ก็ได้นะคะ ตัวเลขน้อยดีค่ะ ซึ่ง 85 ก็ตรงกับเจ๊ฟองเบียร์นะคะ 85 ก็ตรงกันนะคะ ก็หลายสำนักก็มีนะคะ 85 อาจารย์ไม้เอกนะคะ ของเจ๊นุกค่ะ ฝันต่องวดได้ 17 นะคะ ต่องวดได้ 17 ค่ะ ต่องวดได้ 17 เม็ดเดียว 185 ซึ่งตรงกันสามสำนักเลยนะคะ สองตัวมีสามชุด มีห้าชุด มี 47 51 85 52 82 ค่ะ 85 ตรงกันนะคะ อาจารย์ไม้เอก 25 โทษค่ะ 852 ของเจ๊นุก 185 นะคะ สามสำนักดังนะคะ ตัวเลขชนกันนะคะ 85 แล้วก็เลขลับกองฉลากงวดที่แล้วเข้าที่ 85 885 นะคะ ที่เอสได้ดูนะคะ โอ้ 83 ค่ะ พูดผิดค่ะ เข้าที่สองตัวค่ะ เลขลับกองฉลากนะคะ งวดนี้จะมี 58 ตรงกันอีกแล้วนะคะ ตรงกันอีกสามสำนักแล้วนะคะ สองชุดมี 58 และ 72 ชุดสามตัวมี 672 694 ค่ะ ตัวเลขน้อยดีนะคะ ตั้งแต่ติดตามเขาก็เข้าหลายงวดติดแล้วนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ นี่เอสเอามาจาก TikTok นะคะ กองฉลากนะคะ เลขลับกองฉลากค่ะ ปู่ 45 ค่ะ งวดที่แล้วก็เข้านะคะ งวดนี้บนวิ่ง 9 ชุดเต็มสามตัวมี 629 529 429 639 เน้นที่ 29 นะคะ ส่วนล่างวิ่ง 0 กับ 3 มี 93 07 03 96 เน้นที่ 93 ค่ะ หลายงวดติดเหมือนกันนะคะ ของปู่ 45 ค่ะ ปู่คำแสนค่ะ งวดที่แล้วเข้าที่เลขหางประทัดนะคะ ปู่คำแสนค่ะ เดี๋ยวให้ดูของเก่าก่อนนะคะ นี่นะคะ หางประทัดที่เขามาบวงสรวงแก้บนนะคะ เข้าที่ 4224 เนาะ ก็เสียดายนะคะ ที่ปู่เขียนให้ใบพลูเป็น 37 แล้วก็เขียนเพิ่มมาอีกชุดหนึ่งเป็น 82 ก็ออก 83 แล้วก็เป็น ถ้าเป็น 38 ก็โชคดีเนาะ กลับไปกลับมานะคะ เม็ดเดียวนะคะ มาดูงวดนี้ค่ะ ปู่เขียนที่เสานะคะ 261 เขียนให้เมื่อวานนี้ 019 ตัดเอาเป็น 19 01 09 สองตัวเขียนให้ 48 แล้วคนขี้เมามาบอกเลขสองงวดติดนะคะ 14 ก็เข้า 42 ก็เข้านะคะ งวดนี้ให้บอกปู่ 126 กับ 68 ค่ะ สำหรับท่านไหนที่ติดตามปู่คำแสนอยู่นะคะ ตัวเลข ปู่คำแสนช่วงนี้จะขึ้นแต้มลงแต้มนะคะ อาจจะเป็น 48 หรือ 49 ก็ได้นะคะ ระวัง 6 ด้วยนะ ระวัง 6 ค่ะ เลข 9 เยอะ 6 กับ 9 ตัวเดียวกัน อาจจะเป็น 48 หรือจะเป็น 49 อย่างละแต้มนะคะ ของปู่อย่างละแต้ม ลดอย่างละแต้มค่ะ ปู่ 578 นะคะ ปู่บอกโค้งสุดท้ายแล้วค่ะนะคะ อันนี้ชุดเต็มนะคะ ชุดเต็มสามตัว 473 593 573 093 073 493 973 435 อันนี้ชุดเต็มนะคะ แล้วแต่ชอบ แล้วแต่ชอบชุดไหนเราเลือกเอานะคะ เราไม่จำเป็นต้องซื้อหมดนะคะ ซื้อตัวเลขที่ตรงกับความฝัน ตรงกับตัวเองชอบนะคะ ส่วนต่องวดวิ่ง 5 73 35 93 นะคะ ยังเหมือนเดิม ล่างวิ่ง 2 เน้นเม็ดเดียว 26 62 เหมือนเดิมนะคะ ก็ระวังกันที่ 29 92 ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ของปู่ตัวเดิมหมดนะคะ ของปู่ดำ ของปู่ดำแจ้งตัวเลขนะคะ นี่ต่องวดเลขตั้งหลักมี 5 7 2 8 วันที่บวงสรวง 8 ตัดออกนะคะ ยกออกนะคะ ตัวเลขเปลี่ยนมาเป็น 6 7 2 1 แล้วเขียนสองจับสองตัวนะคะ มี 71 51 57 แล้วก็ 76 61 แล้วก็มีเน้นที่ 30 29 มาจากขันที่แต่งขันถวายปู่นะคะ แต่ที่แน่ๆ เรางบน้อย เราเอาแค่ตรงวงนี้ก็ได้นะคะ ตรงสี่ตัวนี้ก็ได้นะคะ จัดเอานะคะ จับเอาว่าชอบตัวไหน ชื่นชอบตัวไหนเราก็เอา เพราะงวดที่แล้วเข้าที่สามตัวนะคะ งวดที่แล้วเข้าที่สามตัวนะคะ 583 835 นะคะ เขาถูกกันเยอะนะคะ สำหรับคนที่เขาซื้อได้เนาะ แคปหน้าจอไว้นะคะ ท้ายนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ ทำงานก่อนแล้ว